สวัสดีจ้า สารคดีหลังบ้านในวันนี้ ฉันจะลองเปลี่ยนอาหารลูกๆของฉันจากอาหารปลานิลใหญ่ ฉันจะลองเปลี่ยนมาเป็นอาหารปลาดุกขนาดกลางบ้าง ฉันจะให้ลูกๆของฉันนั้นได้กินอาหารปลาดุก เพราะว่า ฉันได้ข่าวมาว่าหัวอาหารปลาดุกนั้นจะมี คุณค่าทางอาหารทำให้ลูกของฉันอาจจะ โตเร็วกว่าเดิมที่เป็นอยู่ก็ได้ ฉันก็เลย ให้พวกเขาได้กินอาหารปลาดุกขนาดกลางเหล่านี้ ฉันคิดว่าลูกๆของฉันอาจจะชอบเพราะ ขึ้นมาแล้วลูกๆของฉันนั้นอดอาหารมาหลายวันแล้ว ฉันสงสารพวกเขา วันนี้เงินเดือนฉันออกลูกๆของฉันก็จะได้กินอาหารที่มันเป็นอาหารเม็ดของปลาดุก วันนี้ฉันเลือกขนาดกลาง ลูกๆของฉันอาจจะต้องใช้พลังงานหลายนิวตันในการต้อง งับอาหาร เป็นจำนวนครั้งที่มากกว่าเดิมหลายเท่า เพราะว่ามันมีขนาดเล็ก ฉันเห็นปลาสมหญิงมาแล้วอยู่ตรงโน้น มองไกลๆคุณอาจจะเห็นตัวมันอยู่ข้างล่าง ฉันจะหลอกล่อให้มันขึ้นมา นี่คือบรรดาลูกโตของฉันที่ ฉันจะลองเปลี่ยนอาหารพวกเขาบ้างเป็นอาหารขนาดกลาง พวกเขาจะชอบมากๆเลย คุณจะเห็นตรงนั้นมีปลาสมหญิง สีส้มๆตรงนั้น เช่นเคย ฉันจะให้ลูกๆของฉันตัวเล็กเหล่านี้ ไปกินหัวอาหารที่เป็นหัวอาหาร ปลาดุกบ้าง เพราะว่าพวกเขานั้นอาจจะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นกว่าเดิม มากกว่าที่เป็นอยู่บ้าง ฉันจะให้พวกเขานั้นได้กิน อาหารที่ฉันจะให้ไว้ พวกเขาต้องรอให้มันยุ่ยก่อน พวกเขาจึงจะกินได้ ตอนนี้ฉันจะรอให้พวกเขานั้น ได้กินอาหารที่ฉันจะให้ตุนไว้ ตรงนี้ เขาจะกินอย่างมีความสุขสนุกสนานบานตะไทของต่อไป นี่คือบรรดาลูกๆของฉัน คุณจะเห็นว่าเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห อาหารฉันหมดเร็วมากเลย มันจะเทลงไปให้มันหมดเลยตรงนี้ เรามาดูว่าพวกเขาจะขึ้นมาตรงนี้เยอะหรือเปล่า อื้อหือ พวกเขาชอบมากเลยอาหารตรงนี้ อืม ลูกๆของฉันนั้นสนุกสนานมากเลยทีเดียวในการกินอาหาร ฉันแอบถ่ายพวกเขาให้คุณดูตรงนี้จะเป็นเจ้าทับทิม สีตรงนี้จะเป็นเจ้าทับทิมจะมีสีชมพูอมขาว ส่วนเจ้านายนั้นจะเป็นสีออกส้มอมชมพู ซึ่งคุณอาจจะเห็นอยู่ตรงโน้นจะเป็นปลาสมหญิงที่ว่ายน้ำมานั่นเอง ส่วนเจ้านายอะส่วนเจ้าตะเพียนก็จะสีคล้ำๆ ตรงนี้กำลังสนุกสนาน ส่วนเจ้านิลก็มีสองแบบนี้นิลหมันกับนิลไม่หมันนั่นเอง นิลไม่หมันนั้นจะตัวใหญ่มากๆเลยทีเดียว คุณจะเห็นว่าลูกๆของฉันนั้นมีความสุขมากๆ ฉันจะแอบถ่ายพวกเขาให้คุณดู มันกำลังเต้นระบำลำฟ้อนในการกินอาหารสำหรับวันนี้ ฉันบอกแล้วว่าวันนี้ฉันเปลี่ยนอาหารเป็นขนาดเล็กลง ฉันผ่านมาฉันก็เลยซื้อมาจากร้านลุงศักดิ์นั่นเอง คุณก็ไปติดตามหาเอาแล้วกันว่าลุงศักดิ์นั้นอยู่ตรงไหน ลุงศักดิ์ไม่ได้เป็นญาติอะไรกับฉันหรอกนะ แต่ฉันเล่าให้ฟังเฉยๆ ส่วนลูกๆของฉันตรงนี้ก็กินอย่างมีความสุขที่คุณเห็นอยู่นั้น เขามีความสุขมากเลยทีเดียว ฉันจะปล่อยให้พวกเขานั้นได้กินอาหารต่อไปเหล่านี้ ส่วนฉันจะไปทำภารกิจฟิชโชของฉันต่อไป ฉันจะลาพวกคุณไปด้วยบรรยากาศท่ามกลางฝูงปลาของฉันเหล่านี้ ตอนที่ฉันกำลังจะขึ้นไป ลูกๆของฉันได้กวักมือเรียกฉัน เออ มันใช้สัญลักษณ์เหมือนบอกว่ายังไม่อิ่ม ฉันก็เลยต้องแถมอาหารให้พวกมันอีก ไปเลยหนึ่งถุงเลยทีเดียว ฉันเห็นสมแวบๆเหมือนปลาสมศรีอยู่ตรงโน้น แต่สม อ่า สม สมอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ สมหญิงก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นสมทรง ฉันจะให้พวกเขาได้กินอย่างมีความสุขสนุกสนาน ฉันจะแถมให้พวกเขาไปเลยในวันนี้ ให้พวกเขามีความสุขในการกิน ฉันก็เลยยังไปไหนไม่ได้ ฉันต้องรอให้พวกเขานั้นเต้นระบำรำฟ้อนในการกินอาหารเหล่านี้อย่างมีความสุข ส่วนปลาที่อยู่ไกลนั้นฉันต้องโยนไปไกลๆ เพราะว่าพวกเขาค่อนข้างจะขี้อายเหมือนกัน ไม่ค่อยมาใกล้ตรงนี้ ตรงนั้นเขาจะมีความสุขมากๆเลยทีเดียว เวลาฉันโยนอาหารลงไปให้พวกเขา พวกเขาค่อนข้างจะมีมารยาทในการรับประทานอาหาร ฉันเจอพี่ใหญ่แล้วนั่นก็คือพี่จาระเม็ดนั่นเอง คุณจะเห็นว่ามันลอยอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณแปดนิ้วได้ สักวันหนึ่งฉันก็คงจะจับพวกมันออกไป เพราะว่ามันก่อกวนน้องๆ มันกินน้องๆไปค่อนข้างจะเยอะแล้ว ฉันจับมันออกแล้ว แต่ว่ามันไม่ยอมออก มันแอบซ่อนอยู่นั่นเอง ฉันจะลาพวกคุณไปทำภารกิจก่อน ลูกๆของฉันกินอาหาร อย่างมีความสุขต่อไป ตรงนี้ หวังว่าพวกเขาจะมีความสุขในการกินอาหารที่ฉันหามาให้สำหรับวันนี้ ฉันคิดว่าลูกๆของฉันนั้นถูกหวยแล้ววันนี้ ปลาของฉันถูกหวยแน่ๆวันนี้ เพราะพวกเขาได้กินอาหารที่เยอะมากๆเลยทีเดียว คุณจะเห็นว่า อื้อหือ พวกเขามีความสุขในการกิน พอฉันขึ้นไป เดี๋ยวพวกเขาก็จะว่ายมาใกล้ๆ กินบริเวณตรงนี้ที่ฉันเทลงไป ตอนนี้เขาขี้อายอยู่ ฉันจะลาพวกคุณไปกับบรรยากาศตรงนี้ สวัสดีจ้า